บอสโจยมนินทร์เผยมาแล้วเป็นหยังคือต้องเลือกน้องอุ๋งอิ๋ง เข้ามาร่วมเป็นศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยบีทอานนท์ที่เป็นที่เป็นเพจและมี TikTok ที่เฮ็ดวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับหมอลำที่ติดตามศิลปินหมอลำจนบางเทื่อวิพากษ์วิจารณ์หลายจน เอฟ ซี ของหมอลำคณะต่างๆบ่พอใจแต่มื้อนี้ทางบอสโจยมนินทร์ได้ให้บีทอานนท์เข้าไปสัมภาษณ์หลังเวทีที่ตลาดนินจาอมตะนครถนนเลี่ยงเมืองจังหวัดชลบุรีที่เป็นที่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเปิดการแสดงอยู่ที่กรุงเทพและปริมณฑลเป็นวันที่สามโดยสาเหตุของการเลือกน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาเป็นศิลปินเข้ามาเป็นนางเอกหมอลำแทนที่สิมาเลือกคนงามๆแต่กลับเลือกอุ๋งอิ๋งที่เป็นเด็กน้อยบอสโจก็บอกว่าเป็นแรงผลักดันจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฮ็ดให้เลือกน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาเป็นศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ก็บ่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวสิ่งที่เหนือธรรมชาติอย่างเดียวก็ขึ้นอยู่กับน้องอุ๋งอิ๋งนำหลังจากรับน้องอุ๋งอิ๋งก็คิดคอนเทนต์คิดเรื่องราวสิเฮ็ดหยังต่อจนต่อมาประมาณสองอาทิตย์ก็มีซิงเกิลสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งมีเพลงหอบฝันมาลังฮ้านที่ยอดวิวตอนนี้อยู่ที่สิบสามล้านวิวเพียงแต่ปล่อยซิงเกิลได้บ่ถึงสองเดือนหลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้บ่ถึงสองอาทิตย์และมีซิงเกิลของน้องอุ๋งอิ๋งตามมาหลายซิงเกิลอย่างเลือกเขาสาอ้ายที่ปล่อยซิงเกิลมาประมาณหนึ่งเดือนยอดวิวอยู่ที่เจ็ดล้านสี่แสนวิวและซิงเกิลล่าสุดที่ร่วมร้องเพลงกับบอสโจยมนินทร์หนึ่งเข้าให้พ่อแน่ที่เพิ่งปล่อยซิงเกิลไปผ่านไปสามวันยอดวิวอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนวิวประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาฟังบางช่วงบางตอนที่บอสโจยมนินทร์บอกเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งว่าจังไดมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ
แต่ตอนนี้น้องไม่ใช่นางเอกเนี่ยน้อง
ไม่แต่ทำไมทำไมถึงว่าทำไมปั้นน้องจนน้องดังขนาดนี้แหมความหมาย
ผมสิพูดอยู่ตลอดว่ามันมีสิ่งที่มองไม่เห็นเหตุให้ผมต้องทำไมต้องผลักดันคนนี้
เออนั่นแหละความหมายเป็นยัง
สิ่งที่มองไม่เห็น
น้องยังเป็นเด็กน้อยเลย
ภายในสิบกว่าวันสามารถที่สร้างชื่อเสียงได้สร้างชื่อเสียงแล้วก็หลายคนงงเนี่ยจังหยกลูกยีก็เคยสัมภาษณ์ยกลูกยีนี่
อ่าฮะ
คือผู้จัดการไพไพพงศธรเขาก็พูดถึงว่า
ครับ
คือมหัศจรรย์เล่ากับว่าอาจารย์โชคนั่นสิโชคโชคศิลลักษณ์คนที่แต่งหลายๆเพลงเพลงดังให้หลายๆเพลงก็ขึ้นว่า เป็นอะไรที่มหัศจรรย์เหมือนกัน ผมก็มองว่าสิ่งที่มองบ่เห็น แต่ว่ามันก็ประกอบไปด้วยสิ่งที่การกระทำของเขาคือเขา ภายในสิบกว่าวันภายในสิบกว่าวันที่รับอุ๋งอิ๋งเข้ามาเนี่ยแล้วก็ไอ้แทบไปรับไปนอนในการทางคิดคอนเทนต์สร้างคอนเทนต์ และแล้วก็มาถึงวันนี้ได้ก็
แล้วเมื่อนี่